เอาลุย ฮะ
เฮียกูจะอ้วก
ยืด
โอ้โลโคตรหมุนเลยอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NuntaBoat อะวันนี้มาแข่งวัดความความแม่นแต่ว่าถ้ายิงเนี่ยมันง่ายไป
ธรรมดาไป
ปั่นจริงเลยสิบรอบแล้วก็มายิงหนัง ไม่โดน เฮียจะโชว์เท่ๆซะหน่อย จะเป็นยังไงอะไปดูกัน แล้วก่อนจะเริ่มอะเราก็มาไปชุบกัน
มา
เอายังไงคนชนะ
หัวก้อยหัวก้อยท้ายหัวก้อย
เอาโอเคทายของก้อยทายถูกเริ่มก่อน
อ่ะเอาหัวก้อย
เฮียงั้นกูทายผิดได้ไหมกูไม่อยากเริ่ม เอานิ้วก้อยแล้วกัน
นี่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 
เอา
ก้อยอ่ะได้เริ่มก่อน
ก้อย เฮียเอ้ยขี้โกงกูเนี่ยว่ะ
เริ่มก่อน
โอเคผมเริ่มก่อนมา ต้องกูทำถูกไหม ไป
แปด
แปดพ่อ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยช่วยกู
ช่วยไงช่วยไงเอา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 เร็ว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 
ไอ้เหี้ย
หกแล้ว
ยิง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 ไม่ต้องถึง
โอ้ยเอ้ยกูยิงตรงนี้
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไอจุดที่ยิงนี่ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลุกไปกูยังลุกไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้
ห้าทีได้ไหมอะ
อะไรนะ
ห้าทีพอแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
มึงเตรียมแบบนี้ไว้เลย
แล้ว
แล้วกูหมุนเสร็จกูจะได้ไปหยิบแล้วก็ยิงเลยไง
ไง
มึงอย่าแบบเอานี่กูมึงใส่ให้กูเลยกูใส่ไม่ตรง
อ่าโอเคโอเคแต่ตั้งห้าลูกนะมีตั้งห้าลูก เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยลูกเดียวจะอ้วกตายแล้ว
เอาใหม่ นี่ใกล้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 ๆมาใกล้ๆนี้
นึกว่าจะง่ายครับทุกคน ห้าทีผมก็เซแล้วอะ แม่งให้กูสิบที
ใกล้ๆเลยดีกว่าใกล้ๆเออ
เอาใหม่อะ ถ้าจะชนแลช่วยด้วยนะ
ช่วย
มึงอย่าแบบปล่อยกูแล้วนั่งขำนะไม่เอานะ
มีโทรศัพท์พร้อมแล้วกับตัว
โอเค
สิบเอาลุย
เฮียกูจะอ้วก
ห่างไกลยืด
โอ้โลโคตรหมุนเลยอะ ไอ้เหี้ย
ให้ ให้จบเกมยิงยิงต่อ
ห้าทีได้ไหม
อืม ไม่ได้ไม่ได้
ยิงไปแล้วสองใช่ไหมเหลืออีกสาม
อ่า อ่า
งั้นกูขอห้าทีได้ไหม
โอเคโอเค
โอเคนี่กูเปื้ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ อันนี้ห้าทีอ่ะห้าที
ห้าทีพอแล้วนะ โหแล้วแหละ
อ่ะเอา ยิง
เอ้
นี่
ย
โอ้แม่นไอ้เหี้ย
ผมของจริง ทุกคนเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นป่ะอ๋อมึงถือก็นิ่งๆดิโอ้โห
เฮ้ย ได้ไงวะ
เชี่ย
โดนได้ไงอะ
โอ้โหเดอะเป้งเลยอ่ะ
โอ้
เฮีย โอ้โหโคตรเก่งอ่ะถ้าสิบทีนะ กูยังลุกไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
เหลืออีกสองใช่ไหมเดี๋ยวผมเก็บสองเลย
เหลืออีกสองอีกสอง
เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะผมยิงสี่หมดอะแล้วผมเหลืออีกสองอะต่อเลยดีกว่า
อย่า เอออ่ะ
มือเตรียมเลยนะ
เอาโอเคโอเค
ห้าห้าทีละห้าทีละ
ห้าทีห้าที
โอเคโอเคไป
เฮ้ย อ่ะห้าที เอ้ยห้าเอ้าลุย
ห้าแล้ว เหี้ยเป้าแปลกๆว่ะ เหมือนเราเมื่อกี้ว่ะกูก็หมุนเท่ากันนะ ขออีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
ทีเดียว
ทีเดียว
ขอกูเหลือทีสุดท้ายแล้ว
เหลือที่สุดท้าย
นี่ขออย่างเตรียมกระโถน ไม่เอาสิบจะเตรียมกระโถนให้หน่อย
สิบ สิบ
สิบเหรอ
เออ
แล้วมึงต้องเท่ากูนะ ได้ ตอนสุดท้ายแล้วเว้ยทุกคน ผมยาวสิบทีละเพราะว่า ผมยิงไปหนึ่งแล้วอะ ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วผมยังไงผมก็นำมันหนึ่งแต้มแล้ว
ห้าเอ้า
เฮ้ยห้าหรือวะไม่ใช่สิบเหรอ
ห้าก็พอแล้วห้าก็พอแล้วโอ้
เหี้ย เหมือนนั่งบนรถไถที่มันทรงตัวไม่ได้
เป็นไง
สรุปนะครับทุกคนห้าลูกผมยิงได้หนึ่ง ไปดูโอมกัน
โอ้โหโคตรห่าง
นี่ขนาดไม่ นี่ขนาดยังไม่ปั่นจิ้งหรีดนะ มามาเดี๋ยวเตรียมไว้ให้ถนัดฝั่งไหน ซ้ายขวา
ขวา
อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ สลับกันสลับ
นี้
อ่ะอย่างนั้น
โอเคได้
ต่อต่อยังไม่โดนเลยอ่ะ
เออไปนับสิบ เฮ้ยพลทหารนายฟิตหน่อยดิวะกู เอาไปไป
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยยิง สวยงาม เอ้ยเมื่อกี้อะไรหล่นตับเลย
กู โอ้ย
เฮ้ยลุกก่อนโอ้โหเดี๋ยวมันจะขายหน้าในคลิปได้ยังไงล่ะ เราเป็นชายชาติทหารบกไทยร้องเพลงก่อนร้องเพลงแกเป็นชายเชื้อชาติชาติทหารบกไทย ฮึบฮึบ มันมองงั้น ต่อเลยไหม ต่อเลยไหม
ต่อได้ได้
อ่าสิบทีไป เดี๋ยวมาให้แล้วคุณไม่ต้องห่วง
แป๊บนึงได้ไหม
อ่าได้ผมให้คุณได้เสมออยู่แล้วไป เอ้ยสิบเอ้ยปลาอยู่ไหนเฮ้ยเอา
เอ้ย เอ้ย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 
สวยโอ้โหเฉียดไปนิดนึงนะครับ เฮ้ยทำไร เป็นไรอะเราอะ
อะไรนะ
ทำไมเราไม่ยืนอะ
เฮียกูจะอ้วก โอ้โลโคตรหมุนเลยอะ
เหลืออีกสามทีไปเอ้ยหมุนห้าทีพอแล้วต่อไปอะสิบเลยดีกว่าไหมเอาสิบ
ห้าทีก็อ้วกแล้ว
โอเค ห้าทีก็อ้วกแล้วกูเข้าใจมึงเลยเพื่อนกูเข้าใจ ห้าทีก็พอเดี๋ยว ถ้าถ้าแพ้ทำอะไร
เดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิด
เฮ้ยโอ้โหแล้วถ้าสมมติมึงแพ้มึงก็คิดเบาอะดิ
เดี๋ยวคิด เดี๋ยวคิดก่อน
ไอ้เหี้ยตอนกูนู่นอะว่ายแบบ ถ้าหัวไม่จมนะมึงจะกดหัวยีให้
อ่า
แล้วถ้ามึงแพ้ทำอะไรดีกว่า
ยังไม่ได้คิดไว้
เฮ้ยงั้นใช้กำลังไหมวิดพื้นหรือเปล่า
ใครแพ้เลี้ยงอะตอม
โอ้โห เอากับวิดพื้นเยอะเลยไปต่อเหลืออีกสามลูก
สามลูกอย่างละห้า
ใช่
พอทีสุดท้ายมันก็ห้า
ใช่
อย่าไปหวั่น
โอ้ อ่ะไปลงลงดิลงดิเออไป มาอะไรสารอยู่เลยหรือเปล่าเมื่อกี้
มา มาเลย เร็ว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 
เฮ้ย เนี่ย เกือบโดนอ่ะ โอ้ของจริง
ไม่โดน
แต่ว่ามันยังห่างกับผมอีกเยอะว่ะ น้องก็ต้องมาฝึกยิงบ่อยๆอีกสองไง
เหลือกี่ที อีกสองที
สองทีรอบละห้าไป เราจะได้รีบไปลงโทษกันนะครับทุกคน ไม่ได้แค่เลยสักนิดเดียว ก็แค่ล้างสองวันอะโคลนอะ เข้าไปในจมูกอะ
เอานับ
เข้าไปในหูอะ เข้าแบบเข้าทุกอย่างอะถ้ามันเข้าตาได้มันเข้าไปแล้วอะ
หนึ่ง สอง
สาม
อ่ะไอ้ไอ้จัดอยากก็เอามา
มึงนับได้สามเลยอ่ะ
เอามา
เอาไปเอาไป
เอามา
ไม่โดนนะครับไม่โดนแล้วอันนั้นมันโดนมันโดนฐานนะครับไม่ได้โดนกระป๋องนะโดนตรงนี้เมื่อกี้ ปิ้ง สั่นแบบสั่นกระพือ โอมโอม กูนึกคำนี้ออกเลย โลกกระชาตากระเยิบ
จบคลิปย่ายเอาให้ไปหน่อยเอ้ยจำกลับไปเลยก็ได้
เออมึง โอเคได้ กูเตรียมให้มึงแล้ว
ไม่แบบกูอะจำเลยก็ได้
โอเคไป ไม่เอาสิ
ทำไม
หมุนก่อนห้าไปอย่าขี้โกงครับ กูไม่ถนัดอะข้างเนี้ยมึงถนัดยังไงวะ นับเองเลย
หนึ่ง
สุดยอด
สอง
เยี่ยม
สาม
ดังดัง
สี่
ดังดังอีก
ห้าเอามา
ไม่โดนนะครับทุกคนผลเป็นเอกฉันท์ กูโดนได้ไงวะตอนแรก
ฟุก
แต่ยังไงสรุปผมก็ชนะ
เอาเป็นว่าปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ
ปิดคลิปพ่อมึงไอ้สัสแพ้ก่อนแพ้ไม่ต้องโดนลงโทษดิวะ บ้าบอ
ไม่ไม่คิดไว้ก่อนนะ
นั้นมึงไปนอนคุกทรายก็ได้ไม่ต้องคุกคน เอาเปล่าคุกคุกทราย
ได้ ได้
เอาแบบว่าหมุนตัวไปอะพอถึงปุ๊บแล้วก็หมุนตัวกลับโอเคแค่นี้เอาไหม
โอเคได้
ได้นะโอเค เพื่อความสนุกสนานของผู้ชม คุณพูดซิว่าคุณรักผู้ชมขนาดไหน คุณยอมทำอะไรขนาดนี้เพราะอะไร
กูรักผู้ชมแต่กูก็รักตัวเอง
ไปเริ่มถึงนู่นนะถึงนู่นนะกลับมานะ
เอา ลุยไป
ไป
อ่ะ
ไอ้พลทหาร เฮ้ยให้คุณเบี้ยวนะคุณเบี้ยวนะไปทางไม่ถูก
เฮียหมาครับ
มามาแล้วเอาเจ้า ทุกคนครับตอนนี้มันยังไม่รู้ ผมเอาน้ำมาแก้มันให้มันเปื้อนมันผมมันนั้นนะ เอาน้ำ ให้มันเปื้อนมันผม เฮ้ยฝนตกว่ะโอม เฮ้ยฝนตกเฮ้ยมาเร็วๆดิ ฝนตกแล้วโอม เร็วหน่อยฝนตก เฮ้ยโห แล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ คนดูสภาพคนแพ้
หมาเห่าเลยอะ
ต้องลงทุนเลย
ผมแบบ สั่งสั่งเวทอ่ะอืมคนขี้แพ้แล้วดูสภาพอ่ะแต่ดูสภาพคนชนะดิ
เป็นไง
พอๆกัน <laughs> แล้วถ้าผมฝากเลยถ้าสมมุติมีคนกดไลค์คลิปเนี้ยถึงห้าสิบไลค์ห้าสิบไลค์พอแล้วเพราะคนดูเราร้อยคนเลยคนไลค์ถึงห้าสิบคนผมจะเอาตะขบอ่ะมายิงตัว
ตัวใคร
ตัวเราหรือเปล่า ถ้าคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนคุณมาชอบด้วยแล้วก็ถ้าอยากให้เราทำอะไรใต้คอมเมนต์ว่างคุณพิมพ์อะไรก็ได้แต่อย่าพิมพ์ด่าจะด่ากูด่ากลับไปสันมึงก็มาดิ เออบ๊ายบายครับ
ไปก่อนครับ
จะเจอกันอาทิตย์หน้า
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน